โอเคนะครับวันนี้นะครับผมก็จะเอาเบกกิ้งโซดามาใส่ในขวดชมพู่นะครับแล้วมันทำไมวะและนี่นะครับผมก็จะใส่น้ำส้มสายชูลงไปนะครับมันก็จะเกิดฟองขึ้นมานะครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วมันทำไมวะและนี่นะครับผมก็จะเอาตะเกียบที่ผมจุดไฟนะครับไปจ่อข้างบนนะครับ มาดูกันนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นโอเคครับจากการทดลองนี้ครับควรมีผู้ใหญ่หรือผู้ปกครองดูแลนะครับ ไม่ควรทำคนเดียวที่บ้านนะครับฟังผมซะไม่ควรทำคนเดียวที่บ้านนะครับ เฮ้ยไฟมันดับได้ไงอ่ะเฮ้ยไฟมันดับเฮ้ยทำยังไงอ่ะงั้นเราก็ต้องมาดูองค์ประกอบของไฟก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้าง องค์ประกอบของไฟนะครับมันก็จะมีออกซิเจนเชื้อเพลิงแล้วก็ความร้อน แล้วมันเกี่ยวอะไรกับการทดลองแล้วมันเกี่ยวอะไรกับทำให้ไฟเมื่อเรานำน้ำส้มสายชูใส่ไปในเบกกิ้งโซดานะครับมันก็จะทำให้เกิดปฏิกิริยาเคมีเกิดขึ้นทำให้เกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นี้ครับมันหนาแน่นกว่าอากาศมันก็จะไปแทนที่มันก็จะไปผลักอากาศออกจากขวดชมพู่เรานะครับแล้วก็แทนที่ด้วยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และเมื่อเรานำไม้ที่ติดไฟใส่ไปนะครับใครยังจำได้ว่าองค์ประกอบของไฟมีอะไรบ้าง เชื้อเพลิงใช่ไหมก็มาจากไม้ ความร้อนก็มาจากไฟแช็กที่เราใช้จุดไม้นั่นแหละแล้วก็ ออกซิเจน ไม่มีอ้าว ไม่ออกซิเจนมันโดนผลักออกไปแล้ว ในขวดชมพู่มีแต่ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เอาไม่ไฟดับแล้วโอ้ my god โอ้จบคลิปแล้วเนี่ยไวจังวะก็ขอบคุณที่รับชมนะครับก็ โอเคครับก็ epic คลิปจบคลิปแล้วกันนะ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับบ๊ายบาย
When I can't hold you tight, I'll see the Stockholm lights, the Stockholm lights, the Stockholm lights. The Stockholm lights.